เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีนายกรัฐมนตรีคุยทูตอินโดนีเซียยินดีการลงทุนสองประเทศเติบโตต่อเนื่องขอผ่อนปรนมาตรการควบคุมการนำเข้าพืชสวนของไทยขณะเอกอัครราชทูตชมประเทศไทยคุมโควิด สิบเก้า ได้ดี สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีสุเทพเทือกสุบรรณยืนยันการชุมนุมของกปปส.ถือเป็นการช่วยชาติพร้อมยอมรับการถูกดำเนินคดีย้ำไม่ขอนิรโทษกรรม สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีสกลทีรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคาดเปิดถนนข้าวสารได้ในเดือนสิงหาคมนี้พร้อมเดินหน้าปรับปรุงถนนไกรศรีต่อเนื่อง สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสั่งคงเว้นระยะห่างหนึ่งที่นั่งบนรถทัวร์สรุปงบประมาณช่วยโควิด สิบเก้า ในสัปดาห์นี้ล่าสุด สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีปคบ.บุกตรวจโรงงานขายถุงมือยางไร้คุณภาพยึดของกลางกว่าสิบล้านชิ้น เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup